โจทย์ในวันนี้คืออะไร ขอเชิญคุณแมทธิว จิตติวรานนท์ brand manager เครื่องดื่มชูกำลัง T247 และคุณสนยุคส่งไพศาลพรีเซนเตอร์เครื่องดื่มชูกำลัง T247 ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราจะต้องถ่ายเป็น ad ของเครื่องดื่มชูกำลัง T247 นะครับ ซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามีพละกำลังสะท้อนออกมาถึงความมี energy ความมุ่งมั่น แต่ว่าก็ต้องดูดีครับ เพราะว่า Product ตัวนี้ครับเป็น T247 สูตรคอลลาเจนผสม zinc มันก็จะสะท้อนในแง่ของ Benefit Product ออกมาเรื่องความดูดีนะครับ อย่างที่เราเลือกพรีเซนเตอร์คือคุณสนนะครับ ก็เพราะว่าคุณสนเนี่ยทำงานหนักแล้วก็ใช้พลังงานเยอะมาก แต่ก็ยังดูดีภายใต้คอนเซปต์ Unlimited Energy นะครับ ก็คือต้องมีพลังดูดีตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันครับ
คืออย่างที่คุณแมทธิวพูดเมื่อกี้นะครับ คือเครื่องดื่ม T247 เป็นเครื่องดื่มที่ให้พลังงานนะครับ เพราะฉะนั้นการถ่าย Photo in Motion วันนี้ ผมจะไม่ให้ถ่ายธรรมดานะครับ เพราะว่าเราจะใส่รองเท้า Kangoo Jumps นะครับในการถ่ายนะครับ
ขอเชิญคุณพานิตาบุญยเกียรติ ผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาด Kangoo Jump Thailand และคุณเอนิโกแคชมากี้ Kangoo Jump Instructor at Hotman Factory ค่ะ
ตาทุกคน ไปหาเทรนเนอร์ทุกคน
ทางเลยอ่ะ โอ้ผู้หญิงออกกำลังกายตามสเปคเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอแนะนำรองเท้าก่อนนะคะ นี่เราเรียกว่ารองเท้า Kangoo Jump เป็นรองเท้ากระโดดลดแรงกระแทกนะคะ ไว้ใช้สำหรับการออกกำลังกาย ช่วยลดแรงกระแทกได้ถึง 80%เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก basic move กันก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เอนิโก้เป็นคนสอน
Yes, so the first movement, guy, try to push down the shoe. Down, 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 down.
เต็มมากบะเริ่มบะลักกัก
พยายามอย่าขางอนะคะ ขาตรง
Keep it up 1 second.
ยกขาพยายามยกขาขึ้น
ตอนแรกมันก็ยากๆแต่พอจับทรงตัวได้มันแบบเรารู้สึกเหมือน เดินในทุ่งลาเวนเดอร์
One, two, three, up and up. Okay?
ทรงตัวไม่ยากนะครับ เพราะผมเป็นมีรากฐานมั่นคง
เหนื่อยดีครับ ผมว่ามันก็เป็นออกกำลังที่ work อะ กระโดดดึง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 ขึ้นไป
จิงโจ้ครับจิงโจ้ ครับ มันดีครับโอ้ยตูดแล้ว ช้ำว่ะ
ตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้แล้วว่า Kangoo Jump ใช้ยังไงนะคะ ต้องขอขอบคุณเทรนเนอร์นะคะ แล้วก็มากันที่กฎกติกากันค่ะ พวกคุณมีเวลาถ่ายแค่ 60 วินาทีเท่านั้น และคุณแมทธิวคะ วันนี้เห็นว่ามีอะไรมาฝากหนุ่มๆด้วย
ก็เนื่องจากเป็นการถ่ายโฆษณา T247 ก็เลยเอาเครื่องดื่มมาให้ได้ลองทานกันจะได้หายเหนื่อย แล้วก็มีพลัง แล้วก็ได้ feel ว่าถ่ายจริงๆ น่าจะรู้สึกยังไงครับ
เอาละค่ะ ถ้าตอนนี้ทุกคนเข้าใจโจทย์เข้าใจกติกาแล้ว ขอให้ทุกคนไปเตรียมตัวและขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วนะคะ ช่างภาพที่จะมาถ่ายเราวันนี้ ขอเชิญพี่ปูสุเมธค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปู
การถ่ายรูปในวันนี้เราก็จะเน้นการเคลื่อนไหวนะฮะจัมป์แล้วก็ movement แล้วก็อยากให้ concentrate ที่หน้าตา
ยังงงกับภาพที่แบรนด์ต้องการที่จะสื่อ
มี energy ทั้งวัน 24 ชั่วโมง 7 วัน
และคนแรกที่จะเริ่มเติร์ดเชิญค่ะ
แต่พอจะรู้ไกด์ในหัวว่าตอนควรมีภาพยังไง ที่ตอนอยากจะทายให้มันออกมา
เติร์ดใส่เต็มมากแบบเติร์ดเป็นคนไม่ออกกำลังกายแต่สิ่งที่เติร์ดทำคือแบบมีเท่าไหร่ให้หมด
3
มองกล้องรูปหนึ่งมองกล้อง
2 1
โอเค
0ค่ะ
ห่อไปอยู่ข้างหลังอย่าดมหมดแท่งมั้งเนี่ยดม
มอสค่ะ จับเวลาค่ะ
ดีครับไปเลยไปเลย ดี
ผมรู้สึกว่ามอสมันทำด้วยแต่ถ้าอ้าขาเอาของวางไว้ข้างหน้าแล้วอ้าขาอยู่เนี่ย
ก็ตามสไตล์ขายของขายข้าวหลาม
มิกกี้เชิญค่ะ
งอเข่าบ้างงอเข่าบ้าง ดีครับ
มิกกี้ส่วนตัวพี่ว่าร่าเริงไปหน่อย ความตาโตของเขาเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าตาแข็ง
แม่เชิญค่ะ
ดีดีดี นิดนึง
ขึ้นหน้าหน่อยเดินขึ้นหน้าเดินขึ้นหน้านิดนึง สะใจกว่านี้หน่อยได้ไหมครับสะใจกว่านี้หน่อย
ดีดีดีแต่มืออย่าสูงมาก
มือไม่ต้องสูงมาก
มือออกข้างแทน
เธอพีชเนี่ยดันลูกศิษย์ตัวเองหรือเปล่า
พี่พีท masterclass ครับไม่ใช่แคมเปญช่วยเยอะจัง
6 5 4
เอาสุดๆไปเลย
หมดเวลาค่ะ
อ้าวนั่นโค้ชแค่ทีมตัวเองผมนึกว่าโค้ชให้ทุกคน
อย่างงงแงกันนะจ๊ะพอดี mentor ทีมนี้ทำงานหนักนะฮะลูกทีมเลยเก่งขึ้นเยอะฮะ
แซมนี่ท่าสวยเลยผมชอบเลย
ดูมี energy จริงๆแล้วก็แบบเฮฮา
ดีครับ
เซียนกังฟูกระโดดชูชูชู
โอเค
เขากระโดดดีแต่พี่ว่าเขาเกรงเพราะมือเขาทุกมือเนี่ยเขาหงิกเป็นแบบนี้ตลอดเวลา
2 1 0หมดเวลาค่ะ
พร้อม ระวังปากไว้ระวัง
ตอนผมทำครั้งแรกผมก็มัดผม แล้วผมก็คิดว่าเฮ้ยผมมันยาวมันต้องใช้ advantage ผมก็เลยแบบปล่อยผมแบบ
โอเค
5
เดี๋ยวไม่ทัน
4 3 2 1
ดีมากยอสดีมากเปิดดื่มฟึบแล้วก็
คนสุดท้ายกันเริ่มจับเวลาค่ะ
ร่าเริงกว่านี้ร่าเริง
มีความโอปป้า มี character cool ๆของเขา
happy happy หน่อย
ครับวันนี้ก็ถือว่าทุกคน energy เยอะมาก แล้วแบบทำได้ดีเกือบทุกคน แต่ว่ามันก็จะมีแบบถ้า over เกินกว่าจะเอาไปใช้งานได้อะไรเงี้ยครับ
บางรูปก็อาจจะมีอย่างมือโชว์แต่ว่าบิดมือเข้าอะไรเงี้ยอาจจะมองไม่เห็น หรือว่าอาจจะแบบเป็นองศาที่มันมองไม่เห็นตัว product ที่ชัดเจนนะครับ ประมาณนั้น
เข้าใจเวลามันน้อยมาก 60 วิมันทำอะไรมากไม่ค่อยได้เนาะก็เป็นบทเรียนที่ต้องเรียนไว้ว่าเวลาทำอะไรต้องรู้เนาะแต่โดยรวมแล้วก็ ดีมากทุกคนเก่งขึ้นเยอะมาก
สี่ภาพที่ดีที่สุดของวันนี้คือ
ในสี่ภาพนี้เนี่ยตอบโจทย์เรื่องความมี energy ที่ส่งออกมา ดูดีสุดในเวลาที่จำกัดมากๆครับ
ผลที่ออกมาก็คือทีมพีทได้หมดเลย <laughs> ทีมพีท3คนเดินออกมาเลยแล้ว
ทีมพีทเหลือ 3 ถ้าเหลือ 4 สงสัยได้เข้าทั้ง 4
พี่ไม่ได้เป็นคนเลือกเลยนะเพราะสุดท้ายลูกค้าเป็นคนเลือก
ใคร คือผู้ชนะใน Master Class นี้คะ คุณแมทธิว
คุณแมนครับ สำหรับผู้ชนะนะครับก็จะได้แพ็กเกจที่พักวิลล่ามาล็อกปราณบุรี ห้องพูลวิลล่าจำนวน 2 คืนครับ แล้วก็สำหรับผู้เข้าแข่งขันทุกคนครับ ขอมอบเครื่องดื่มชูกำลัง T247 เพื่อเพิ่มพลังและความหล่อดูดีตลอดระยะเวลา 1 ปีเต็ม
เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแมทธิว คุณสนและ mentor พีชรวมถึงช่างภาพของเราในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจมากครับ ตอนแรกไม่คิดว่าจะชนะ ชนะรอบนี้เป็นรอบที่ 2 แล้ว บทจะชนะก็ชนะ ก็มั่นใจขึ้นครับ พร้อมลุยแคมเปญ